ใช้คำว่า เกิบ กาก ไอ้มิสเตอร์ดี ช่วย เต้ด้วย <laughs> ทำไมหน้าปกขึ้นอย่างนี้ครับ เต้พระรามแปดเต้พระรามแปด ไม่กล้าโผล่หัวลงมาครับ อยู่บนห้องอยู่บนคอนโดเช่านะครับไม่ใช่คอนโดของตัวเอง นะครับคุณหนูผู้สูงศักดิ์ไม่กล้าลงข้างล่างครับ ก็ฝาก ไอ้เกิบแปดเลี้ยว ฝากไอ้กาก อาจารย์ของไอ้เกิบ ไปช่วยเต้หน่อย เต้กลัวการถูกควบคุมตัวครับ <laughs> ทุกวันนี้ทำอย่างไงรู้ไหมครับ ทุกวันนี้อยู่แต่ในห้อง ปกติสมัยก่อนขึ้นดาดฟ้าครับ ขึ้นดาดฟ้าไปลานจอดฮอ <laughs> คุณหนูบอกว่า มีลานจอดฮอส่วนตัวจำกันได้ไหมครับ ขึ้นไปตับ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 อยู่กับธุรกิจของตัวเองนะครับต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 ับอยู่บนนั้นนะครับ <laughs> เอาอย่างนี้ ไอ้เกิบ ไอ้กาก ไอ้มิสเตอร์ดี ไปช่วยเต้ด่วน เขาวางแผนที่จะควบคุมตัวเต้พระรามแปดเลยเว้ย นี่ กูพูดมีหลักฐานไว้ไอ้กากไอ้เกิบ นี่บรรยากาศภายในห้องประชุมครับ บรรยากาศภายในห้องประชุม นะครับ มึงเห็นไหมมีภาคสี่เข้ามาด้วย นั่นหมายถึงว่าเขามาจากแถบอีสานเว้ย มาควบคุมตัวอีเต้พระรามแปด การควบคุมเต้พระรามแปดทำยังไงดี เมื่อมันไม่พักกล้าลงมานะครับ มันไม่กล้าลงมา เราวางแผนกันแล้ว ทำยังไงรู้ไหมครับ เดี๋ยวจะมีการซ้อมแผน บนตึกมีลานจอดฮอ เอา เฮลิคอปเตอร์ ไปลงบนลานเลยครับ <laughs> ดีไหมครับดีไหมครับ เดี๋ยววันนี้จะซ้อมแผนควบคุมตัวเต้พระรามแปด หนึ่งในเดอะแก๊งนะครับหนึ่งในเดอะแก๊ง เดี๋ยวเรามาซ้อมแผนกันนะครับ อ้าวมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เป็นการซ้อมครับไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องตกใจครับได้ยินเสียง alarm นะครับ alarm bell ไม่ต้องตกใจครับ เสียงกระดิ่งที่ดังเป็นเสียงการซ้อมควบคุมตัวเต้พระราม8ครับฮอกำลังจะลงจอดครับฮอกำลังจะลงจอด จอดบนชั้นดาดฟ้านะครับจอดบนชั้นดาดฟ้า แล้วจะให้เจ้าหน้าที่ คอมมานโดนะครับ <laughs> จะให้เจ้าหน้าที่คอมมานโด ลงไปครับ โรยตัวครับกำลังโรยตัวครับ FC ครับกำลังโรยตัวครับ นี่เป็นการซ้อมครับเป็นการซ้อมควบคุมตัวเต้พระราม8ครับ <laughs> ดีมากครับดีมาก การซ้อมวันนี้ใช้ได้ครับใช้ได้ ชุดคอมมานโดชุดหนุมานโรยตัวมาเพียบนะครับอาวุธครบมือครับอาวุธครบมือ นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังการสั่งการก่อนไปฟังการสั่งการก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> ปั่น ต้องปั่นอย่างเดียวครับนะต้องมีการซ้อมครับน้องแคท ต้องโรยตัวมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับเพราะว่าเต้พระราม8ไม่ลง มาชั้นล่าง เข้าวันที่4แล้ว เนี่ยจะส่งสัญญาณเตือนไปถึงไอ้เกิบไอ้กาก ไอ้มิตรดี ว่า วางแผนช่วยเหลือ เต้พระราม8ให้ด่วนที่สุดไม่อย่างนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่เขาโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ มันจะไม่รอด
เป็นเอเชียล่องเข้ากรุง ครับผู้ภัยตลิ่งชัน014 ขอบคุณมากครับ การคนที่ไหนต่อครับ 0หรือว่า1ครับที่ผมผู้ภัยตลิ่งชัน01
อย่าลืมมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง มันชื่อไอ้กากด่างๆด่างๆด่างๆผอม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 ไอตัวเนี้ยมันจะอาจจะ เอาเป้าหมายถึงสวมหน้ากาก หลบขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ ตรงนี้ เราต้องวางกำลัง สัก 3-4 ชั้นเอาฉลามบกมาล้อมเลยเอาฉลามบกมากั้นทางเข้าออกไว้ แล้วก็อย่าให้
ที่
มอเตอร์ไซค์
721
เข้าออกพื้นที่ได้ ไม่คนที่จะพาหนีก็คือไอ้ด่างสักยันต์ อันนี้มันไม่ได้ศักดิ์ศรีมันสักขาวดำมันไม่มีศักดิ์ศรี ใช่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 
012
ไม่ต้องประสานกับชุด หนุมานต้องประสานกับชุดหนุมานไอ้เครื่องทำลายประตู อ๋อเตรียมพร้อมใช่ไหมเดี๋ยวระวังอีกตัวไงหัวเบ่งเบ่งล้านล้าน ไอ้นั่นมันชื่อไอ้เกิดแปดเลี้ยวไอ้นั่นก็เจ้าเล่ห์ ไอ้เนี่ย อันนี้จริงๆแล้วมันหนึ่งในแก๊ง แต่ว่ามันโดนคดีอยู่แถว นครชัยศรี
กรุงเทพผู้พารถนะ008ตัว10รถชีไป
<laughs> ไม่ อ๋อฮอเหรอ ไอ้เรื่องฮอเนี่ยไอ้ สภาพอากาศไม่น่าจะมีปัญหา
012 เบอร์เสาธง012 008รถ
<laughs> เฮ้ย ไอ้เกิบ ไอ้กาก ไอ้สมาร์ท มึงรีบ เอาตัวของเต้พระรามแปดออกไปก่อนด่วน ไม่แน่ ไม่เกินวันศุกร์นี้นี่ เขาให้โอกาสนะเว้ย ไม่เกินวันศุกร์นี้จะมีการควบคุมตัวเต้พระรามแปดวันนี้มีการซักซ้อมกันแล้ววันนี้มีการซักซ้อมกันแล้ว
724 ใช่ แล้วก็เป็นเอเชียล่องเข้ากรุงเทพ เรื่องผู้ภัยตลิ่งชัน014 ตลิ่งชัน014เด็ก
คือสภาพตอนนี้เต้พระรามแปด ปากดีปากเก่งนะครับบอกว่าอะไรเพิ่งไปแจ้งความ1 เดือนแล้วหมายมันจะมาได้ไง เขาไม่ได้พูดถึงคดีใหม่ที่เขาเพิ่งแจ้ง เขาพูดถึงคดีเก่าที่เขาเชื่อมโยงนะครับที่เขาเชื่อมโยงได้ ตรงนั้นต่างหากนะฮะ เต้พระรามแปดเข้าใจผิด เขาจะตายแล้วนะครับ เอาเลย ไม่แน่นะครับ FC อีกวันสองวันอาจจะมีข่าวใหญ่นะครับอาจจะมีข่าวใหญ่ มีการโรยตัวนะครับจากเฮลิคอปเตอร์ไปควบคุมตัวเต้พระราม 8นะครับเผลอๆอาจจะจับได้ทั้งแก๊งครับ
ดีค่ะพี่ใหม่
โอ้โห ปีเดียว แล้วหมายไม่ได้มีใบเดียวนะจ๊ะเต้
ฟังนะจ๊ะเต้ หมายไม่ได้มีใบเดียว
ไอ้นิรนามนะคะ ไอ้นิรนามเอาคอนเทนต์ที่หลอกลวงไปควาย
<laughs>
อันนี้เพิ่งแจ้งว่าประมาณ อ๋ออันนี้เพิ่งแจ้งเดือนนี้เองเต้ ไอ้ใบนี้เพิ่งแจ้งเดือนนี้แต่ว่า ทางแถวเพชรบูรณ์เนี่ยเขาแจ้งก่อนหน้านั้นแล้วก็เขานำหลักฐานการเชื่อมโยง
เฮ้ยเต้ได้ยินหรือเปล่าที่เขาแจ้งแถวเพชรบูรณ์เป็นหมายเก่าเว้ย แต่อย่างนี้ เขาไม่ได้แจ้ง ชื่อเต้ เขาแจ้งชื่อสาวปาน สาวปานไหนสาวปานที่ไปฟ้องเชฟอะ ที่ไปฟ้องเชฟ เขาไม่ได้ฟ้องเต้ถ้าเต้ไม่ใช่คนเดียวกันหรือเต้คิดว่าเขาพิสูจน์ไม่ได้ว่าเต้คือคนเดียวกันกับสาวปานเต้ไม่ต้องร้อนรน ลงมาเหอะลงมาเหอะ ปกติ มาอยู่ที่ร้าน เสริมสวยอยู่ชั้นล่างของอาคารไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องกลัวลงมา ไอ้พวกแก๊ป ที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาแค่ปลอมตัวไปสังเกตการเฉยๆ <laughs> เต้กลัวครับนาทีนี้เต้กลัวครับ
ไป มอบให้ แล้วก็เขาแจ้งใหม่ด้วย ดังนั้นมันก็หลายคดีหน่อยนะก็เตรียมเงินประกันตัวไว้เยอะๆแล้วกัน ก็ด้วยความรักและหวังดีจากใจคนนิรนาม
ตรรกะที่พูดว่า มันจะมีหมายจับ นะ แจ้งเดือนที่แล้วโอ้โห หมายจับจะออกเต้โดนหลายคดี ขอโทษนะนิรนาม กูไปฆ่าพ่อมึงเหรอ กูไปฆ่าพ่อมึงเหรอ
เต้ไม่ได้ฆ่า แต่เต้หลอกลวงเขาว่า เต้หลอกลวง FC ของเต้เองอะเต้รู้หรือเปล่า เต้ทำตัวเป็นสะพานบุญนะ เอ๊ะ เป็นยังไงล่ะ อย่าพลิก อย่าบิด ว่า เป็นหมายใหม่แจ้งความใหม่และหมายออก เป็นคดีเก่าเว้ย ของใหม่นั่นแค่โชว์ให้ดูเฉยๆว่าโดน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องมาอ้างว่า ไม่ได้ฆ่าใคร ไอ้คดีอย่างเงี้ย มันจะได้กระชากหน้ากากไงกระชากหน้ากาก <laughs> เฮ้ย แต่เจ้าหน้าที่เขาลงทุนว่ะ เอาสืบจากภาคสี่มานะเว้ยเต้ สืบจากภาคสี่มานะเว้ย
คดีเหี้ยอะไร ถ้ามึงคิดว่ากูหมิ่นประมาทผิดจริงส่งหมายมาจ้า
ต้องพูดหวานๆครับต้องพูดหวานๆครับกับผู้หญิงนิรนามไม่ชอบความรุนแรงครับ
ไม่กลัวค่ะสู้กันในชั้นศาลอย่าน้ำลาย อย่าเอาคอนเทนต์หลอกลวงควายๆออกมาเล่นโซเชียล
คุณตักกี้สวัสดีนะครับ
อุ๊ยอีเต้โดนแล้วเนี่ยต้องให้ย้ายถิ่นฐานนะโอ้หมายจับถ้าหมายจับมานะมึงจะย้ายเทียบอยู่ไหนเขาก็จับได้ จริงไหม อุ้ยเนี่ย อุ้ยเนี่ยหมายจับมาถึงนะอู้แจ้งเดือนที่แล้วหมายจับออกเดือนนี้ FC ควายปะวะ คดีร้ายแรงนะเนี่ย แจ้งเดือนที่แล้วแต่หมายจับออกเดือนนี้นะคะ FC โอ้สงสัยคดีนี้เป็นฆ่าข่มขืนพ่อไอ้นี่แล้วนะ
เฮ้ย เขาถึงขั้น จะเอาเฮลิคอปเตอร์มาลงลานไว้ <laughs> ร้ายแรงหรือไม่อ้าวนี่ เดี๋ยวให้ดูอีกทีเดี๋ยวให้ดูอีกที นี่ สืบภาคสี่นะเว้ยสืบภาคสี่นี่มีการประชุมกัน สืบภาคสี่มาแฝงตัวอยู่ตั้ง4 วันแล้วนะเต้ อันนี้เป็นบรรยากาศณวันประชุม <laughs> เฮ้ยเขาเอาจริงว่ะ ไป standby เสร็จ คุณนาทีไป standby เสร็จ ทิ้งพรรคพวก ให้อยู่ที่นั่นคุณนาทีเข้ากรุงเทพ เชฟยันวางแผนว่าไปโผล่ราชบุรีกับนครปฐม เข้ากรุงเทพตีไปพัทยาอ่ะแล้วเต้จะรอดเหรอเขามาชุดใหญ่เขามาชุดใหญ่แล้วก็ถึงขั้น จะโรยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์อ่ะเต้ ดังนั้นติดต่อ ไอ้เกิบติดต่อไอ้กากติดต่อไอ้สมาร์ทด่วนเลย ปลอมตัวมารับ <laughs> ปลอมตัวมารับ